เพิ่งกลับมาจากโรงเรียน วันนี้หนูจะพามาดูผักกัน นี่เลย
ว้าว ผักน้องมินาโตมากแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะตัดผักกันไปกินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า หนูจะตัดต้นไหนก่อน
หนูจะตัดต้นนี้ก่อน
เดี๋ยวอันนี้มันยังไม่โตเลย เอา เอาพวกนี้ก่อน เอาคอสก่อน ไปเอามีดมา
อยู่ตรงไหนคะ
นี่ไง อ่ะ มา
หนูมองไม่เห็น
อือฮึ อ่ะ อ่ะ ว้าว ต้นโตเลย
ดูรากเขาสิคะ
สวยมาก อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปก่อน หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ขายไหมคะ ขายไหม อ่ะ บอกหน่อยเร็วว่า ลุงลุงป้าป้าคนไหนอยากได้
ลุงลุงป้าป้าคนไหนอยากได้
ผักปลอดสาร พูดผักปลอดสาร
ผักปลอดสาร
สั่งกับหนูได้นะคะ
สั่งกับหนูได้นะคะ
ต้นใหญ่ๆอวบๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็โชว์
ต้นใหญ่ๆอวบๆแบบนี้เลยค่ะ นี่
ว้าว
รากสวยมากเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้ามีรากตัวไหนดำบอกหน่อยนี้ นี่เราจะเอาใส่ทีละอันนะคะ
ตัดเลยค่ะ ตัดเลย
นี่ นี่เลยจะมีต้นไม้เป็นบังนะ แต่ว่า
อ่ะ มา เดี๋ยวแม่ตัด ชุบ
นี่
นี่ เราต้องเอาออกจากอันนี้ อย่างนี้ ชุบ ชุบ แล้วก็ตัดออก อ่ะ เนื้อ
ขอบคุณค่ะ
มา เอาต้นนี้มาด้วย
นี่
อันนี้ก็ดึงออก เอาไปใส่กระมังเลย
นี่เราตัดได้หนึ่งอันแล้วนะคะ
อืม อ่ะ นี่อีกอันนึง
แล้วก็
ใส่เลยหนูเอาไปใส่ถาดนู่นเลย
อีกอันนึง เราจะเอาไปใส่ถอดก่อนนะคะ
ใส่เลยค่ะ นี่นี่ถาดอยู่ตรงนี้นี่ นี่ถาดนี้ นี่
อ๋อ
นั่นน่ะระวังเดี๋ยวมด เต็มเลยโอ้โหมินา นี่ ดู น้องอย่ามาใกล้มันนะนู่น เต็มเลยอู้ออกไป ออกไป พอแล้ว เอาปิด <coughs> ปิดคลิปเลย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวหนู
หนูรอแม่อยู่ข้างนอก ไม่ต้องเข้ามา เดี๋ยวมันโดนมดกัด นั่นน่ะ มัน มันเข้าตัวหนูแล้วนั่น ไม่ต้องมาแล้ว ไม่ต้องมาแล้ว อยู่ข้างนอกนั่นแหละ
อ่ะ ขอโทษด้วยนะ แต่ว่า ดู อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ให้รู้ว่า ผักโตหรือยัง
อ่ะ พอแล้ว ได้แบบเต็มเลย
ตัดยังไง ทำยังไงให้ได้
อืม
แต่ถ้าใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะ แต่วันนี้เราตัดได้เยอะเลยเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ต้นใหญ่ๆอวบๆเลยค่ะ ติ๊ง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 
นี่มันดิ้นเหมือนคนเลยอะ
อืม เอาไว้ตัดอีกรอบ รอบนี้แค่นี้ก่อน แต่เรากินไม่หมด ตัดแค่พอกินก็พอ
เดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปตอนกินต้มยำอีก โอเคไหมโอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะ บ๊ายบาย นี่ปิดคลิปให้ด้วย
ชึบ ได้แล้ว ผักกินกับหมูย่างเย็นนี้ ว้าว อวบๆเลย สีสัน โอเคค่ะ แค่นี้ค่ะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ บ๊ายบาย